สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้าทางบ้านทาง YouTube นะจ๊ะเนาะ ที่มาติดตามแม่กุหลาบ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจแม่กุหลาบนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้แม่กุหลาบมาเลาะเบิ่งแค่แตงเนาะจ้าจะมาเบิ่งเลาะเก็บเคียเนาะจ้ะเนาะ มาเลาะเบิ่งว่าเขาไปถึงไหนแล้วเนาะจ้ะ แดดก็ฮ้อนๆเนาะพี่น้องเอ้ย มาขึ้นทั้งเคียแม่เคียแหนงน้ำกันนี่ละจ้ะ มันก็ งามก็บ่ค่อยเสมอกันหรอกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ตากล้องบ่อยู่นะจ้ะ แม่กุหลาบก็ถือกล้องเองก็จักสิเป็นจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยจ้ะเด้อ มาขึ้น หาเก็บแหนงเคียแหนงเนาะจ้ะพี่น้อง แหนงเขาก็เริ่มมีตกแน่แล้วอยู่จ้ะ ก็แต่ก็บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็บ่หลาย กัน เลาะขึ้นเก็บ พอลำพังแดดร้อนก็สิได้เข้าห่มนะจ๊ะพี่น้องแดดร้อนร้อน แดดจ้าแต่เช้า ยามมื้อเช้าก็ได้ ดอกเขาก็เริ่มจะมีบานมั่งแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เราก็มาเลาะเก็บขึ้น เฮ็ดผักกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีเวลาดอกจ้ะ เราก็ต้องมาค่อยจะ เลาะดูแลเขา เพราะว่าเขาเป็นพืชอายุสั้นเนาะค่ะเนาะ เขาเป็นพืชอายุสั้นเราก็ต้อง มาคอยดูแลเขาเก็บเขาขึ้นคันเขาเราบ่เก็บขึ้นเขาก็ จะสุดยอดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะเก็บหน่วยยากเนาะจ้ะ คันเราบ่มาเก็บแหนงเขาขึ้นเราก็จะเก็บหน่วยยากเขาก็จะสุกใบสุกหยังอยู่นะจ้ะแต่เราขึ้นเกี่ยวทันนี่เราก็เก็บหน่วยง่ายเนาะจ้ะเนาะ เก็บบ่ยากดอกจ้ะก็เก็บขึ้นคือจั่งเราเก็บแค่แม่นี่แหละจ้ะ จับขึ้นเหน็บใบ เหน็บใบไว้เนาะจ้ะเนาะ หักพับไว้เวลาลมพัดเขาเขียวจะได้บ่หลุดจ้ะ คันเราบ่เก็บขึ้นเขาก็จะสุดยอดง่ายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คันเราเก็บขึ้นเขาก็ ยอดเขาก็จะเดินต่อ หน่วยเขาก็พอได้อยู่พี่น้อง เกี้ยวแหนงเขาก็ มีหน่วยทุกขออยู่จ้ะ แต่ก็ ราคาเราก็บ่ฮู้เนาะจ้ะว่าจะเป็นจั่งใด ฝากความหวังไว้กับแม่ค้าเนาะจ้ะเนาะ หม้องใดงามๆเขาก็ขึ้นข้าวที่สองแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็ไปข้าวที่สองแล้วจ้ะ หม้องใดเขางามๆเดี๋ยวเขาก็ไปพุ่งไปฮอดข้าวที่สองแล้ว ปีนี้เฮ็ดกินยากนะพี่น้องเนาะแถมก็ราคาก็บ่ค่อยส่งปานใด โอ้ยถือกล้องเองก็ลืมเบิ่งกล้อง <laughs> จักก็ไปทางใดแน่ <laughs> พาพี่น้องมาซูมเบิ่งหน่วยแตงนะพี่น้องเนาะ <laughs> เราเก็บขึ้นให้พยายามเอา เครือแม่ขึ้นให้ตรงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเครือแม่เขานอนเขาก็สิไปสุดยอดนะจ๊ะ อย่าให้เขานอนซุกใบนะจ๊ะเนาะให้เขาเก็บขึ้นตั้งไว้ยอดเขาตั้งไว้นะจ๊ะ ให้เขาขึ้นยอดตั้งไว้เขาก็สิ ยอดเขาก็สิเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่คันยอดเขานอนไปกับดินแล้วหรือซุกไปนำใบแล้วเขาก็สิสุดยอดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่า เขาบ่มีอากาศ เขาจะต้องรีบพุ่งหาอากาศนะจ๊ะ โอ้ยด้านทั้งนี้ท่าแดด นะพี่น้อง นี่จ้ะลูกแตง กำลังเห็นมาแล้วจ้ะเนาะ อายุเขาก็ ได้เดือนแล้วละมั้งจ้ะพี่น้อง คงจะได้เดือนแล้วล่ะจ้ะ แม่จ้าพี่น้องมาซอยแม่กุหลาบเก็บเขี้ยแตงนะจ๊ะเด้อ มาซอยเป็นกำลังใจให้แม่กุหลาบเด้อจ้ะเด้อ เราเก็บขึ้น เก็บบ่มีมือ นั่นดอกจ้ะพี่น้องคันเราได้ขึ้นเขี้ยแตงแล้วนะจ๊ะเนาะ นอกจากว่าเขี้ยเราจะบ่ค่อยตก กันเขี้ยเราบ่ค่อยตกเราก็บ่ค่อยได้ขึ้นก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดนะจ๊ะ เก็บหน่วยเราก็ยังได้เก็บอยู่เด้พี่น้องกันเขี้ยเราตก เพราะว่าคันปล่อยเขาตกมาลูกเขาก็สิ ร่วงนะจ๊ะเนาะ ลูกเขาก็สิร่วงสิหล่น ผลผลิตเราก็สิลดน้อย เขี้ยเขาก็ ยอดเขาก็สิสุดนะจ๊ะเนาะเราก็ต้องเอาเขาขึ้น ตะข่ายไว้เนาะจ้ะ เพื่อให้เขาจับตะข่ายให้อยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เอาเขาขึ้นให้ได้ เวลาเขา เก็บหน่วยหน่วยเขาก็สิย่อย บ่บังใบเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิเก็บง่ายเก็บได้ไว เก็บหน่วยได้ไวขึ้น แต่กล้องก็บ่ว่าง <laughs> โอ้ย ดอกเขาเริ่มบานหลายแล้วจ้ะ เป็นดอกผู้ก็มีดอกแม่ก็มีนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ใกล้แล้วเนาะจ้ะเนาะใกล้จะได้ไปเห็นตลาดแล้วเนี่ย ใกล้น้องๆจะได้ไปเที่ยวตลาดแล้วเนี่ยจ้ะพี่น้อง แหนงเขาก็แตกพอได้อยู่จ้ะ ก็แตกหนาพอได้อยู่เนาะ แหนงเขาก็แตกพอได้อยู่ อากาศยังร้อนอยู่เนาะจ้ะเนาะยังเฮ็ดยากอยู่ช่วงเนี้ย เพราะว่าอากาศร้อนอยู่ คันช่วงหน้าฝนแท้ๆเขาก็จะงามไวพุ่งไวกว่านี้เนาะจ้ะเพราะว่าเขาได้น้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ ส่ำนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่จ้ะ ตามที่เคยเฮ็ดมาจั่งทุกปีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนจัดมากเลยค่ะช่วงนี้ ฝนก็มีมาอยู่จ้ะแต่หากถ้าว่า มาก็อากาศเขาก็บ่เย็นญ้อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อใดฝนตกก็อากาศเย็นมื้อใดฝนบ่ตกก็ร้อนบ่ปานหยังนี่พี่น้องเอ้ย อากาศก็ได้ ยังแปรปรวนอยู่เนาะจ้ะแตงเขาก็ปรับสภาพบ่ค่อยทัน ก็ยังเฮ็ดยากอยู่ ของน้องสาวปลูกไอ้บักถั่วไว้ ก็ได้ถอนออกสู้หนอนบ่ไหวเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เริ่มเอาแตงมาปลูกกันละกำลังลงมือปลูกกัน ถั่วก็เป็นดอกแล้วเด้จะเริ่มเป็นดอกละแต่ว่าหนอนกินใบหมด เอาหนอนบ่อยู่ เอาหนอนบ่อยู่ก็เลยต้องถอนทิ้ง หนอนแห้งทั้งนี้ปีนี้ทั้งบ้านแม่กุหลาบหนอนแห้งเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดยากผีเสื้อหลายหลายผีเสื้อหนอนเนาะจ้ะ เด้อจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมแตงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็พี่น้อง ทางบ้านหรือพี่น้องทาง YouTube ก็ มาซอยแม่กุหลาบเก็บแตงเก็บแค่แตงขึ้นแค่แตงอีกเด้อจ้าเด้อ มาเป็นกำลังใจให้แม่กุหลาบทุก เด้อจ้าเด้อทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ แม่กุหลาบก็ขอขอบคุณหลายๆที่มาให้แรงใจแม่กุหลาบเนาะจ้ะเนาะ ก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อพี่น้อง แดดร้อนหลายแฮง ก็สิเฮ็ดเก็บสักพักก็สิได้เข้าร่มแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แดด แฮงคัก ก็ขอฝากพี่น้อง เป็นแรงใจให้แม่กุหลาบด้วยจ้ะเด้อมาเป็นแรงใจซอยแม่กุหลาบขึ้นแค่แตงด้วยจ้ะเด้อ ขอขอบคุณหลายๆจ้าทุกๆคนขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยจ้ะเด้อ ก็ขอจบแค่นี้สวัสดีพี่น้องทุกๆคนด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้า